กว่าที่ประเทศไทย จะมีความเป็นเอกราชและยั่งยืนจนถึงทุกวันนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการนำพาประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์และสร้างความร่มเย็นให้กับปวงประชาชาวไทยครับ และภายในนิทัศน์รัตนโกสินทร์ได้รวบรวมพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาจัดแสดงไว้ด้วยครับ โดยคุณชัยวัฒน์เทพทวีจะมาเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราว ของความภาคภูมิใจเหล่านั้นให้กับเราได้รับรู้กันครับ
คุณใหม่ครับไม่ทราบว่าห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ครับห้องนี้ชื่อว่าห้องดวงใจปวงประชาครับเป็นห้องนิทรรศการห้องที่ 9 ที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลปัจจุบันเลย
ครับนั่นหมายความว่าถ้าเราอยากเข้าใจรัตนโกสินทร์เราต้องเข้าใจพระมหากษัตริย์ของเรา
ถูกต้องครับ
อยากจะถามว่าจริงๆแล้ววิธีการ present ของนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ทำไมถึงเลือกที่เป็นแบบนี้นะครับ
ต้องบอกว่าอย่างห้องนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วง intro ซึ่งเราอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศเหมือนไปบ้านหลังหนึ่งนะฮะในบรรยากาศเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วบ้านทุกหลังเนี่ยจะเห็นว่าก็จะมีรูปพระมหากษัตริย์ของเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนเนี่ยต้องบอกว่ามีความยิ่งใหญ่และมีมานานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและสืบมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจนี้มีอยู่ทุกบ้านในประเทศไทย
ครับ อ๋อโอ้โหแค่ได้ฟังก็ตื่นเต้นแล้วล่ะครับงั้นขอเข้าไปชมเลยนะครับ
ครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมพระราชกรณียกิจตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลปัจจุบันกันเลยนะครับ
ครับ โอ้คุณใหม่ครับต้องขอบอกจริงๆว่าประทับใจมากๆและได้เรียนรู้ได้ภาคภูมิใจมากกว่าที่เคยเลยครับรู้สึกยังไงเวลาเห็นเด็กๆคนรุ่นใหม่ เดินเข้ามาแล้วยิ้มมีรอยยิ้มอยู่ที่มุมปากแล้วเขารู้สึกดีใจ
อย่างที่บอกว่าเรารู้สึกท้าทายเรารู้สึกท้าทายว่าที่นี่จะเป็นการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่ไม่น่าเบื่อเด็กกลับมาเด็กงงก่อนที่จะเข้ามานิทัศน์งงเรื่องประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์แต่เมื่อมาอยู่ในอาคารนิทัศน์แล้วรู้สึกมีความสนุกและ ทราบเรื่องราวผ่านเทคโนโลยีอันนำเสนอของเราแล้วรู้สึกประทับใจอิ่มใจ
ครับ
แล้วคำถามที่เราได้รับกลับมาเขารู้สึกภูมิใจมากเลยที่เขาเกิดเป็นคนไทย
ครับ
นี่คือตอบโจทย์ของอาคารนิทัศน์ละ
ครับได้มีโอกาสได้คุยกับชาวต่างชาติที่เข้ามาดูแล้วเขามีความสุขกลับไปนะเขาบอกเราว่าไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าต่างชาติค่อนข้างประทับใจนะครับว่านี่คือประตูสู่กรุงรัตนโกสินทร์ที่เขาจะก้าวมาสัมผัส ที่นี่เป็นเหมือนสมุดเล่มใหญ่ที่เขาจะได้เรียนรู้เรื่องราวของกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อเขาเข้ามาสัมผัสแล้วเขาก็จะได้ออกไปสู่สถานที่จริงอย่างภาคภูมิว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับต้องเรียนถามคุณใหม่ครับในฐานะที่อยู่เคียงข้างกับนิทรโกสินทร์มาได้เห็นคนมากมายมาที่นี่ได้เห็นทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปคุณใหม่ภูมิใจมากขนาดไหนครับ
ครับก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมให้อยู่คู่คนไทยตลอดมาจนถึงทุกวันนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เองก็มีความตั้งใจอันดีที่อยากให้นิทัศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยการร่วมกันอนุรักษ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมที่มันจะคงอยู่คู่กับคนไทยไปอย่างยาวนาน
ครับ
นะฮะนิทัศน์ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับทุกคนนะฮะทั้งคนไทยและชาวต่างชาติอยากให้มาสัมผัสหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับ
วันที่ได้งานแรกกลับไปบอกที่บ้านบ้าง
ผมบอกว่า ผมอยากทำงานให้พระเจ้าแผ่นดิน นะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำแล้วแล้วก็ผมก็รู้สึกว่า มันมีพลังสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอยากสืบสานเรื่องราวเหล่านี้โดยเฉพาะศิลปวัฒนธรรม ให้คงอยู่คู่คนไทยตลอดไปโดยเฉพาะผมเองเป็นนักศึกษาพระราชทาน
ครับผม
มาก่อนเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันคือสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใจเราและเราอยากทำให้ ทั้งที่แบบเราอาจจะกับท่านอาจจะอยู่ห่างกันแต่สิ่งเล็กๆที่เราจะทำให้ท่านคือการช่วยให้เรื่องราวเหล่านี้มันอยู่ใน
ครับ
ประวัติศาสตร์ของคนไทยต่อไป
ครับ
ในวันนี้คุณผู้ชม คงได้เข้าใจถึงเรื่องราว ความเป็นมาของมรดกทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า ในยุคสมัยที่ถือว่า มีความสำคัญยิ่งต่อประเทศไทย ผ่านการนำเสนอที่ล้ำสมัย และเข้าใจได้ง่ายกันไปแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปรับรู้ถึงอีกหนึ่งความสำคัญของขนบประเพณีรวมไปถึงรูปแบบวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นในสมัยอดีต ที่ถูกรวบรวมไว้ภายในอาคารที่ถูกเรียกว่าเป็นอัญมณีน้ำงามของการถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมา2 ศตวรรษของราชธานีอันเรืองโรจน์อย่างกรุงรัตนโกสินทร์ห้ามพลาดครับ